สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องครอบครัวสุขสันต์ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามครูแก้วมาเลยค่ะ คำว่าครอบครัวมีความสัมพันธ์เป็นพ่อแม่พี่น้อง เรารักกัน นับถือกัน ช่วยเหลือกัน สำหรับเรื่องครอบครัวสุขสันต์ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ หนึ่ง ความสัมพันธ์ของครอบครัว สอง หน้าที่ของบุคคลภายในครอบครัว สาม การปฏิบัติตนต่อสมาชิกในครอบครัว สี่ การมีส่วนร่วมภายในครอบครัว และ ห้า สิ่งที่จำเป็นสำหรับครอบครัว ความสัมพันธ์ของบุคคลในครอบครัว ครอบครัวประกอบด้วยสมาชิกตั้งแต่สองคนขึ้นไป มีความสัมพันธ์กันโดยเป็นพ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายาย ปู่เป็นพ่อของพ่อ ย่าเป็นแม่ของพ่อ ตาเป็นพ่อของแม่ ยายเป็นแม่ของแม่ค่ะ หน้าที่ของบุคคลภายในครอบครัว ทุกคนในครอบครัวต่างมีหน้าที่ของตนเองและช่วยเหลืองานต่างๆในครอบครัว เช่น ล้างจาน กวาดบ้านถูบ้าน ช่วยพ่อแม่ตากผ้า และหน้าที่ที่สำคัญของเด็กๆ ตอนนี้ก็คือต้องทำการบ้านส่งครูด้วยนะคะ การปฏิบัติตนที่ดีต่อบุคคลในครอบครัว เด็กๆจะต้องมีสัมมาคารวะต่อพ่อแม่ และญาติผู้ใหญ่ รู้จักกล่าวคำขอบคุณ ขอโทษ และไหว้ผู้ใหญ่ ปฏิบัติตนตามข้อตกลง กฎกติกา ระเบียบของครอบครัว มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น ในการทำกิจกรรมของครอบครัว มีระเบียบวินัย มีน้ำใจช่วยเหลืองานบ้าน มีเหตุผล และยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยนะคะ การมีส่วนร่วมของบุคคลในครอบครัว สมาชิกในครอบครัวเดียวกัน ควรมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆของครอบครัว เช่น ทานข้าวพร้อมกัน นั่งดูทีวีด้วยกัน เพื่อจะได้มีเวลาคุยกันมากขึ้น เมื่อมีปัญหาต้องเปิดใจยอมรับหาแนวทางแก้ไขร่วมกัน เมื่อเจ้าของปัญหาได้รับความช่วยเหลือให้ปัญหาคลี่คลาย ความยุ่งยากก็จะลดน้อยลงจนจบสิ้นปัญหา สิ่งที่จำเป็นสำหรับครอบครัว บุคคลในครอบครัวต้องการ หนึ่ง เครื่องนุ่งห่ม ถ้าเราไม่มีเครื่องนุ่งห่มก็จะไม่มีอะไรปกคลุมหรือปกปิดร่างกาย สอง อาหาร ถ้าเราไม่มีอาหารจะเป็นยังไงคะเด็กๆ ใช่ค่ะ จะทำให้เราโหยหิวมาก สาม ยา ถ้าเราไม่มียารักษาโรค เราก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บมากขึ้น สี่ ที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยก็คือบ้าน ถ้าเราไม่มีบ้าน เราก็จะไม่มีที่หลบแดดหลบฝน และที่สำคัญก็จะไม่มีที่นอนหลับพักผ่อนด้วยค่ะ เกมการศึกษา ปู่เป็นพ่อของใคร ถูกต้องค่ะ ปู่เป็นพ่อของพ่อนะคะ ตาเป็นพ่อของใคร ถูกต้องค่ะ ตาเป็นพ่อของแม่นะคะ ยายเป็นแม่ของใคร ถูกต้องค่ะ ยายเป็นแม่ของแม่นะคะ ย่าเป็นแม่ของใคร ถูกต้องค่ะ ย่าเป็นแม่ของพ่อนะคะ ต่อไปเรามาดูคำศัพท์น่ารู้กันนะคะ เด็กๆพูดตามนะคะ
Grandfather.
คุณปู่
爷爷、
คุณตา
Grandmother.
奶奶、
คุณย่า คุณยาย
Father.
爸爸
คุณพ่อ
Mother.
妈妈、
คุณแม่
Brother.
哥哥、
พี่ชาย
Sister.
น้องสาว
妹妹。
กิจกรรมประจำสัปดาห์ให้เด็กๆบอกวิธีการปฏิบัติตนที่ดีต่อครอบครัว โดยส่งเป็นคลิปวิดีโอมาทางไลน์กลุ่มนี้นะคะ คุณครูแก้วรอชมอยู่นะคะเด็กๆ สำหรับคลิปนี้คุณครูแก้วลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ